สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามล่าหาวันพีชกันนะครับ ในชุด วันพีชการ์ดเกม OP-02 นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ราคามันค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ วันที่อัดคลิปเนี่ยวันที่สี่นะครับสี่พฤศจิกายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ราคาแรงมากนะครับ resale ตอนนี้อยู่ที่ประมาณกล่องละ สามถึงสี่พัน เลยทีเดียวนะครับ ที่จะหากันได้นะครับผม คือบอกเลยว่าของหายาก แต่ช่วงนี้ระวังโจรกันด้วยนะครับ โจรชุกชุมเลยนะฮะ เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เราจะมาลองเปิดหนึ่งบล็อกนะครับ สวยสดงดงามนะครับ แล้วก็พลิกด้านหลังอาเชะไม่มีมอกนะครับ อุดหนุนร้าน Official นะครับ ด้วยการซื้อของที่มีมอกนะครับผม โอ้โห กล่องนี้สวยงามมากนะครับผม ธีมข้างหลังนะครับ หนวดขาวนะครับ แล้วก็ กองทัพเรือนะครับ แล้วก็มีลูฟี่นะครับผม โอเค แกะกันเลยดีกว่านะครับ ไป ไปเลย ชวาบนี่ ตรงนี้มีพลาสติกติดมาอย่างดีเลยนะครับ คือไม่ได้ถูกย้อมแมวแน่นอนนะครับ ปุ๊บ เปิดออกมานะครับ เดี๋ยวนะ มันมีรายละเอียดบอกไหมว่ามี ข้างในนี้มีทั้งหมดกี่ซองกี่กล่องนะฮะ อ๋อ นี่ไง หรือเปล่า อ๋อ นี่เป็น เป็นรายละเอียดบอกนะครับ ว่าจะมี สุ่มได้การ์ดอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แบบนะครับ One Piece Card Game อ๋อ นี่ไง หนึ่งกล่องมี ยี่สิบสี่ ซองนะครับ นี่มันเขียนอยู่ตรงนี้ หนึ่งกล่อง ยี่สิบสี่ ซอง หนึ่งซองมี อ่า หกใบนะครับ มีการ์ดหกใบ ไป เรามาเปิดดูกัน ชาบว้าว มีซองแถมมาด้วยนะฮะ ซองแถมแน่นอนจริงๆนะฮะ ซองแถม สวยงามนะครับ สวยงาม แล้วก็การ์ดทั้งหมดนะครับ ไป เอาออกมาเลย นะครับ ชวาบโอ้โห สวยงาม ไม่มีละ ไม่มีแล้วนะ นะฮะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ นะฮะ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ซองนะครับ ยี่สิบสี่ ซอง ครบถ้วนนะครับ แล้วก็มีซองนี้แถมมาอีกหนึ่งซองนะครับผม แถมมาอีกหนึ่งซอง โอ้โห เดี๋ยวเรามาแกะไอ้ตัวนี้ซองแรกกันเลยดีกว่านะฮะ คือซอง ซองมันสวยมากอ่ะ ขอ ขอตัดเอาแล้วกัน ไม่อยากฉีก หรือว่าฉีกก็ได้ ชวบ ลองตัดนะครับ เอ้ย อย่าตัดโดนการ์ดนะ ปั๊บ ไปแล้วนะฮะ ใบแรกจะได้อะไร มี โอ้ย โอ้โห โบอาแฮนค็อกนะครับ โอ้โห ยู ซี สวยงามมาก โอ้โห น้องเขาสวยจริงๆนะครับ สวยงาม เอ่อ ความสามารถไม่รู้เก่ง เก่งไม่เก่งหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า ดูดิ โอ้โห มีภาพแบบภาพแบบเต็มจอเลยนะฮะ สวยแบบซูมใกล้ๆเลยซูมใกล้ๆเลยสวยงามสวยงามจริงๆบอกเลยนะบอกเลยสวยงามจริงๆอ่ะเอาเก็บไว้ข้างๆนี้กันนะครับ ซองแรกก็ ดีแล้วโอ้โหป่ะเรามาแกะกันเรื่อยๆดีกว่านะครับอ่า อันนี้ จริงๆ ตัดตรงนี้นะครับ ตัดทีละซองนะครับชัวร์กว่านะ เห็น เห็นหลายๆคนที่เขามืออาชีพเขาจะแบบตัดทีละแบบสิบซองนะครับผมแต่ว่าปั๊บอ่าเรามาเปิดกันอย่างนี้เลยนะฮะปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ อ่ะเจ็ดโอ้ ว้าว เฮ้ยเปิดมาซองแรกก็เจอเลยนะครับไอ้ด้งนะครับด้งทองนะครับเป็นแชงนะครับแชงคูดผมแดง โอ้สวยงามมากนะครับสวยงามแล้วก็ได้เป็น ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยชิริวหรือเปล่าชิริวหรือว่าชิกิกอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นผู้คุมนะ ที่อยู่ใน Impel Down นะ สวยงามมากนะสวยงาม โอเค ว้าว ถือว่าเริ่มต้นมาดีนะเริ่มต้นมาดี ครับต้องตัดอย่าให้ถูกการ์ดนะครับตัดอย่าให้ถูกการ์ด ปึ๊บมา ซองที่สองนะครับโอ้มาลุ้นกันดีกว่านี่โอ้โหถ่ายคลิปเองเปิดเองนี่ยังยังลุ้นเลยนะฮะ ชบโอ้โหมีฮอกนะมีฮอก ตึงตึงอะไรวิ่งวิ่งโอ้หนวดขาว เอส อาร์ นะครับ หนวดขาวโอ้โห คือหนึ่งซองมันจะการันตีอ่าไอตัวแบบ ฟอยล์ มาหนึ่งหรือเปล่านะฮะ นี่ สวยงามนะฮะสวยงามอ่ะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนท้ายคลิปนะครับว่าไอ้การ์ดฟอยล์ทั้งหมดเนี่ยเราได้ไปกี่ใบนะฮะเป็นใบอะไรบ้างนะ ชุม ชุบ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  ปุ๊บถ้าเกิดตัดถูกการ์ดนี่โอ้โหร้องเลยนะครับร้องเลย ชวบมามีอะไรอีกนะครับมาดูกันอุซบนะครับไอตัวนี้อะไรนะคา คาวาจิหรือคัมปจิ ชื่ออะไรสักอย่างนะฮะเป็นลูกน้องบากี้นะฮะ ปุ้มในเป็น อา นะครับนี่ไอเจ้านักโทษนะครับนักโทษ โอเค ไปต่อนะครับไปต่อนะครับซอง ชึบ ตัดกันสดๆเลยนะฮะตัดกันสดๆให้ดูนะฮะ เดี๋ยวหาว่าโอ้ได้ของดีนะฮะ คือไปแอบเปิดข้างนอกแล้วมาสลับกันนะฮะเราก็เลย ให้ดูอย่างนี้เลยอันนี้ชื่ออะไรนะอีวานคอฟหรือเปล่า จินเบนะฮะ ว้าวโอ้โหโอ้มือสั่นเลย ใบนี้โอ้โห นามินะครับสวยงามมาก นะฮะ โอ้โหเป็น เอส อาร์ ด้วยนะครับนามิใบนี้ ให้ดีมันได้อย่างนี้สินะฮะ โอ้โหมือสั่นเลยนะมือสั่นเลย ซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้นับเลยนะไม่ได้นับเลย ชวบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยววานคนตัดคลิปนะครับใส่ตัวเลขให้หน่อยนะครับว่าตอนนี้เปิดไปกี่ซองแล้วนะครับ โอ้โหตอนนี้ยิ่งเปิดยิ่งมือสั่นนะครับ โอ้ตัวนี้นะครับลูกน้องของบาร์กี้นะฮะลูกน้องบาร์กี้ ปุ๊บแล้วใบนี้อ่าเป็น R นะครับ คนนี้อ่าเขาอยู่กลุ่มกลุ่มไหนเนี่ยไม่รู้จักอ่ะ หนึ่ง ไป ซองต่อไปเลยนะครับผม ไปเรื่อยๆนะฮะเชื่อ ชุบชุบชุบวันพีชการ์ดเกมนะก็เป็นอ่าการ์ดเกมที่เปิดตัวมาอ่าน่าจะเดือนกรกฎานะครับปีนี้เพิ่งเป็นการ์ดเกมมาใหม่นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งออกมาแค่สองชุดเท่านั้นเองนะฮะอันนี้เป็นชุดที่สองแต่ว่าของเนี่ยหายากมากเลยนะครับเพราะว่ามันจำกัดนะครับมันได้มาจำกัดนะครับ อันนี้ก็น่าจะกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะ ถ้าพูดถ้าพูดผิดขออภัยนะครับอย่าอย่าคอมเมนต์ด่ากันเยอะนะ ไม่ได้ติดตามอนิเมะมา ค่อนข้างนานนะครับสำหรับ One Piece นะฮะ ตอนล่าสุดที่ดูก็อ่าเป็นตอน ตอนสงครามมารินฟอร์ดนะครับเป็นตอนสุดท้ายที่ดู ชึบชึบ ชึบชึบโดฟามิงโก อ่าอันนี้มิสเตอร์ทูหรือเปล่า มิสเตอร์ทูโอ้โดนจับติดคุกเหมือนเหมือนกันเลยเนี่ย มิสเตอร์ทูนะครับ สวยงาม คลิปไม่ต่อมา หาหากันยากเย็นเหลือเกินนะครับผม ปุ๊บโอ้ยโอ้ยจะปุ๊บอ่า ไปสองที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะถือว่าคุ้มนะครับอ่าได้ มันมียี่สิบสี่ซองนะครับเย่มาแล้วนะครับบาร์กี้นะครับบาร์กี้เป็นตัว search อย่างดีเลยนะครับ search หาพวกลงมาแล้วก็ค้นหาของนะครับ โอเคโอเค มามาอีกนะครับมาอีก ฟูว้าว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  ชุบมาครึ่งทางแล้วหรือยัง นะ ชวับนี่แน่หนึ่งสองสามสี่โอ้ยโอ้อะไรเนี่ย อันนี้เป็น การ์ดอีเวนต์นะครับก็คือคล้ายๆการ์ดเวทมนต์นั่นแหละนะ ของสีดำนะของสีดำ สองต่อมานะฮะสองต่อมา OP-02 นะฮะ คือใครได้ราคา P ไปนี่ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะฮะแบบ P ทันอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไร โอ เอส อาร์ นะครับแม็กโจเรลนะครับเป็นผู้คุมนะครับ ผู้คุม ผู้คุมแห่ง Impel Down ราคา P อ่าถ้าใครทันราคา P นะมันจะอยู่มันจะอยู่ที่อ่าราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ว่าตอนนี้ก็ราคาพุ่งไปเยอะแล้วครับ ฟึบอ่าครอกโคได ชุบ ชุบทาชิงิ โซโรนะฮะ ฟุบใบนี้อ่าใครเนี่ย อืม แต่ก็สวยงามนะสวยงาม ไปไปกันต่อครับไปกันต่อ เฮ้ยนี่เราเหมือนเปิดมานานนะครับแต่ว่า เหมือนเปิดได้นิดเดียวนะฮะ คือซองมันเยอะ ถ้าเทียบกับการ์ดเกมอื่นๆนี่ หนึ่งบล็อกได้ยี่สิบสี่ซองนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับมีฮอกนะฮะ ชุบชุบ ชุบอ๋อการ์ดอีเวนต์อีกแล้วนะครับอีเวนต์ อีเวนต์สีแดงนะ อ่าไม่มี leader เลยนะฮะ เราจะเปิดได้ leader บ้างหรือเปล่านะฮะ ชวบ ชุบปึ๊บ ขอลูฟี่หน่อยดิมีลูฟี่ไหมหรือเอสก็ได้นะฮะ ชุบหนวดขาว แล้วก็ใบนี้ อืม วิ่งวิ่งวิ่งไป ไปเรื่อยๆฮะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับว่าอ่าโดนบล็อกนี้ไปราคาเท่าไหร่กันบ้างนะฮะ ของนี้ของ ชุบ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  ชินเบ้นะ มีฮอกนี้มาบ่อยมากชอปเปอร์คุ้งสโมเกอร์ ไม่ใช่ตัว leader นะฮะ นี่ ซองใกล้เหลือน้อยแล้วนะครับ พี เอ ยังไม่ออกเลยนะฮะ พี เอ ยังไม่ออกเลยนะเรารอลุ้น พี เอ กันดีกว่านะฮะ พี เอ ฟาบ ชวับฟาบฟาบนี่แน่ ชุบนี่นี่ ฟึบอ่า อันนี้อ่าไอ้มิสเตอร์ทรีนะครับมิสเตอร์ทีเป็นสหาย ทีหรือทูนะ ปะมาลุ้นกันต่อนะครับแกะ เล็งครับเล็ง ชุบ ไอ้จะอุ๊ยขอบโอ้เป็นการ์ดอีเวนต์อีกแล้วนะฮะ การ์ดอีเวนต์ แมจิโร จุบจุบ ครับ เสียงแกะนี่มันสนุกดีจริงๆนะฮะ เฮ้ยชึบโอ้กราฟแล้วก็ อ่าคนนี้ชื่ออะไรนะ ฟาลโก้หรือเปล่าฟาลโก้หรือมาโก้ เป็นพลังนกฟีนิกซ์ เป็น R เฮ้ย เอส อาร์ ออกใบเดียวเองเหรอ แล้วก็ พี เอ ยังไม่ออกเลยนะ พี เอ ยังไม่ออก มันต้องซองหลังๆนี่แหละถึงจะได้ของแรๆดีๆนะครับผม ชวบ ฟิง สองสามสี่ โอ้อันนี้อ่าไคโดหรือเปล่ามังกรตัวนี้ อยากจะรีบเปิดเปิดไวๆนะครับคลิปจะได้สั้นๆหน่อยนะครับ มาไป ชุบชุบชุบ ลุ้นลุ้น เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย พี เอ เป็น S นะครับโอ้โห โอ้โคตรดีใจเลย โห นี่คือ โอ้โห โคตรดีใจเลยอือ ได้ S นะครับทุกคนโอ้โห มือสั่นเลยนะครับมือสั่นเลยนะครับมือสั่นเลยโอ้โหโคตรดีใจเป็นใบที่อยากได้มากเลยนะครับผม โอ้โห เฮ้ยจะปล่อยดีหรือเปล่าอ่ะโอ้โหเป็น S นะครับ โอ้ เป็น เอส อาร์ นะอ๋อเป็น เอส เอส อาร์ นะฮะยังยังไม่ใช่ พี เอ นะครับโอ้ยแต่สวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากนะ โอ้โห วิงวิงเลยนะครับวิงเลยนะฮะ เอส อาร์ นะครับผม โอ้โห ถ้าเกิดได้เป็น S Ghost Land นี่คือแบบโอ้โหดีใจดีใจลั่นบ้านเลยนะครับ ได้ เอส อาร์ ก็ก็ยังดีครับสวยงามนะครับสวยงาม S นะครับโอ้โหออกมาให้เห็นแล้ว S โอ้ย ไปก่อนนะฮะโอ้โหจะมีใบอะไรอีกมาให้แบบตื่นเต้นดีใจนะครับผม เออบอกเลยว่า S นี่คือเป็นตัวละครที่อ่า ชื่นชอบมากๆเลยนะครับชื่นชอบมากเลย ถ้าจะให้เล่าว่าเออชอบ S เพราะอะไรนะฮะชอบ S เพราะอะไรจริงๆเราไม่ได้ชอบจากมังงะนะครับเราชอบจาก จากเกมนะครับอ่าตอนนั้นเป็นเกมสมัยเกม Play วันนะครับ Play วัน PlayStation วันนะครับเป็นเกม One Piece นี่แหละเกมต่อสู้กันนะครับแล้วก็ เราก็เป็น S เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครตัวละครที่เราชอบเล่นมากนะฮะตอนนั้นสนุกมากเลยนะฮะ โอ้วิ่งวิ่งเลย S ออกนะฮะ S ออก แล้วก็มาชอบอีกทีตอนศึกมารีนฟอร์ดนี่แหละครับ ซึ่งแบบโอ้โคตรเท่เลยนะ แต่ S ในศึกอาราบัตตานี่คือ เอ่อตอนนั้นภาพมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ดูแบบ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะฮะ ชวบมา ปุ๊บนี่แน่ ทึบทึบจะมีอะไรอีกไหมมันจะมี พี เอ ออกมาไหมอันนี้ R นะครับ หรือว่า พี เอ บางบางบล็อกก็ไม่ออกหรอ พี เอ กับ เอส อาร์ อันไหนมันมันแรงกว่าน่าจะ พี เอ มั้งฮะน่าจะ พี เอ แล้วก็มี Sec นะครับ Sec Sec หรือ Secret นี่แหละ ชวบ โอ้เหลือสองซองสุดท้ายแล้วนะครับคงไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นแล้วมั้ง โอ้ยลูฟี่นะฮะลูฟี่ Red Film นะฮะ โอ้สวยงาม สวยงามมาก สองซองสุดท้ายนะครับสองซองสุดท้าย ทำทำ ชิววววว คลิป เออ พี เอ ยังไม่ออกเลยแสดงว่าสองซองสุดท้ายนี่มีลุ้นเหรอ หรือว่าออกไปแล้วแต่เราไม่ทันดูนะครับว่าเป็นใบไหน ชุบชุบชุบ ชุบชุบ บรูซนะครับบรูค และซองสุดท้ายนะครับผมเตรียมตัวเตรียมใจเฮลั่นบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซองสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าน่าจะได้ของดีนะฮะ ซองสุดท้ายท้ายที่สุดเอื้อ ทำทำทำ ซองสุดท้าย ชอบอ่า นะครับโอ้โหมีมีมีคนมาให้กำลังใจนะมีคนมาให้กำลังใจนะอยู่ข้างนอกกล้องนะมาให้ดูนะ เฮ้ยหนึ่งสองสามโอ้ใบสุดท้าย โคบี้ เฮือเฮือเฮือ เฮือเลย นะครับโอ้แต่ว่าหน้าหน้าหน้าเหมือนกันนะเนี่ยหน้าเหมือนกัน โคบี้นะครับผมโอเคสรุปสุดท้ายนะครับได้ S มานี่ก็โคตรดีใจนะครับได้ S มานะครับตามที่หวังเลยนะครับถึงแม้จะไม่ใช่ S Ghost Rare นะครับแต่ว่าเป็น เอส เอส อาร์ นะครับผมโอ้โห นะครับไปมารีวิวกันหน่อยนะครับว่าได้อะไรบ้างนะฮะ อันนี้นะฮะได้ S S R นะฮะ R R จะวางจะวางยังไงให้ครบจะวางยังไงให้ครบ ชุบชุบ มีแต่ R ทั้งนั้นเลยนะ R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  ปั๊บ ปั๊บนะครับ ปั๊บ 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 แล้วก็ S R อีกใบนะ ชวบ ชวบ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ S R R S R หนวดขาวสรุป S R ก็คือได้ R ตึง ตึง สามใบสี่ใบนะฮะสี่ใบ โอ้โหมือมือสั่นเลยนะมือสั่นเลย ได้ประมาณนี้นะครับอ่าเอา พี เอ ไม่ออกเลย ทำไม พี เอ ไม่ออก นะ ไม่เป็นไรนะถือถือว่าคุ้มนะคุ้มค่านอกนั้น R ใช่ไหมนอกนั้น R หมดเลย R หมดเลย R หมดเลยนะฮะ อ๋อได้ เอส อาร์ เอส อาร์ สี่ใบนะฮะนอกนั้น R นะฮะนอกนั้น R แล้วก็ได้ด้งทองในตัวนี้นะครับ โอเค นะครับ ทั้งหมดที่ได้มานะครับ ฟึบ ฟึบฟึบนะฮะแล้วก็เจ้า S นะครับผมโอ้โห ยิ้มเลยนะยิ้มเลยนะครับ ก็ไปลองหาซื้อกันได้แล้วนะครับอ่าตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นราคา resale ก็น่าจะยังมีขายนะครับผมแต่ถ้าเจอราคาแบบเออสองพัน สองพันห้าร้อยอะไรเงี้ยก็ต้องเช็คประวัติคนขายดีๆนะครับว่าเอ ใช่หรือเปล่าราคาถูกเกินไปไหมนะครับก็ต้องต้องดูกันดีๆนะครับผมอ่าอย่าเห็นแค่ของถูกนะครับหรือว่าของหิ้วไม่มีมอกนะครับก็ต้องต้องลองเสี่ยงดวงกันนะครับเราก็บังคับไม่ได้นะผู้บริโภคนะครับว่าจะซื้อของหิ้วหรือของมอกนะฮะแต่ถ้าซื้อของมอกก็มั่นใจได้ว่านะครับของข้างในเนี่ยอยู่ครบแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มีแบบย้อมแมวแน่นอนนะครับถ้าหากว่าอุดหนุนกล่องของมอกนะครับนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ One Piece Card Game ชุด OP-02 นะครับผมอ่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมและเจอกันนะครับในคลิป OP-03 นะเตรียมไว้เลยนะครับเตรียมไว้เลยต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้นะครับถ้าหากว่ายังเตรียมตัวนะครับไปรอหาซื้อเอ่อตอนใกล้ๆก็จะโดนราคา resale นะก็มาคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับว่าโดนราคา resale ไปเท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อันไหนเจ้ากล่องไหนดีครับ อ่ะอ่ะอ่ะเคลียร์ไอ้เคลียร์ทิ้งไอ้เคลียร์ ทิ้งอันนี้เขี่ยทิ้งเหรอ อืม อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ อ่ะ เลือกใช้เลือกนี้ไหนกล่องไหนดี อ่ะกล่องไหนดีว้าย อ่ะกล่องไหนกล่องไหน กล่องไหนครับ อือตัดสินใจไม่ถูก ตัดสินใจไม่ถูก เอ๊ะ อันไหนปัดล้มหมดเลย ยังไง อ่ะกล่องไหนดีกล่องนี้อ่ะอ่ะกล่องนี้ครับ อ่ะกล่องนี้ครับ
มีเหลียวไปมองกล่องนี้
อ่ะกล่องนี้เลยนะ อ่ะกล่องนี้